สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีนี้ก็ดูได้เช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์พื้นฐานดวงเนี่ย ปูบอกได้เลยนะว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งที่คุณจะต้อง เกิดการเรียนรู้นะคะต้องใช้คำนี้เนาะ เกิดการเรียนรู้ เกิดการที่จะเข้าอกเข้าใจและการปล่อยวางในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง หรือแอบคบกับใครบางคนนะคะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วมันทำให้คุณแบบหมดกันละความหวังความฝันนะคะ ที่อยากจะมีครอบครัวความฝันที่อยากที่จะแบบ มีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ มันเลยทำให้คุณต้อง ต้องตัดสินใจจบ หลายคนเจอกับความรัก เขาเรียกว่ามือที่สามเนาะ มีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ มันมีความรักที่มันจะต้องเกิดการเลือกเกิดขึ้นในนาทีนี้นะคะ แล้วมันทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะเลือกใคร หรือมันอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าว่าเขาก็ยังไม่ได้ที่จะเลือกเราเหมือนกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกทุกข์ทรมาน แล้วมันทำให้คุณรู้สึกถึงการเจ็บปวดรวดร้าวมากๆนะคะ อยากให้ระวังในเดือนมีนาคมนะคะ มันจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือการจับโป๊ะได้ แล้วทำให้คุณรู้สึกถึง ถึงการที่จะต้องแบบเสียใจมากๆ เพราะว่ามันได้ไพ่สามดาบเข้ามาเนาะอืม แล้วมันยังประกบด้วยไพ่ห้าดาบเข้ามา นี่ปูบอกได้เลยนะว่าเป็นลักษณะของการแบบเสียใจแบบไม่เผาผีกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ชาวราศีกันย์อาจจะต้องเตรียมอกเตรียมใจเจอกับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันนะคะ หรือที่เราแบบเหนือ เหนือความคาดหวังของเราสักหน่อยนะ แล้วมันก็จะทำให้เราแบบ ต้องปลงอ่ะ อืม ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ และท้ายที่สุดคุณก็จะรู้ว่า เออ ในปีนี้ทั้งปีเนี่ย คุณขอพักในเรื่องของความรักไว้ก่อนละกัน ยังไม่อยากที่จะแบบ มีใครในช่วงนี้ ขอไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ มีความคิดที่อยากที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆนะ แต่ว่าในสมองอ่ะ มันก็ยังคิดถึงแต่เรื่องเขาตลอดเวลาเลยยังมีความเศร้าความเสียใจ มีการที่นอนไม่หลับ การนอนร้องไห้นะคะ การอยากให้เขากลับมา การที่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าอย่างเงี้ย ก็ ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ยังจมปากอยู่กับความรักครั้งเก่า ความรักที่มันแบบทำให้คุณเสียใจ อืม จะมาเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ คนโสด ได้ไพ่สี่ถ้วย อือหือ The Star Page of Wands Emperor King of Pentacles คนโสดนะ ปูมองว่า คนโสดจะโสดไม่สนิทสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> อืม คนโสดของชาวราศีกันย์จะเป็นปีที่คนโสดไม่สนิท คุณจะมีใครสักคนสองคนนี่แหละเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วมาให้คุณเลือก เป็นคนที่คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ในลักษณะของการใกล้กันนะคะ เป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็มีความภูมิฐานมากกว่า กับอีกคนนึงเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัว แต่ว่ามีลักษณะของการเป็นสายเปย์นะคะ เขาพร้อมที่จะเอาอกเอาใจคุณ ทั้งสองคนนี้เขาจริงใจกับคุณมากนะ แล้วก็อยากที่จะแบบทำความรู้จักกับคุณ แต่ตัวคุณน่ะ ปูมองว่าทั้งสองคนนี้ยังไม่ใช่สเปคคุณ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักสักเท่าไหร่นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะคีปเขาไปในลักษณะของการเป็นเพื่อนกัน รู้จักกันไปก่อน ค่อยๆเรียนรู้กันไป ยังไม่ได้มีการตัดสินใจ ก็จัดว่าเป็นช่วงจังหวะของของคนโสดที่ของของเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะดีของชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ ที่คุณจะได้เรียนรู้คนใหม่ๆ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการที่จะแบบเรียนรู้ใครสักคนว่าคุณจะเลือกคนที่ใช่ที่สุดนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาเนี้ยปูมองว่าคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการที่จะแบบอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่า หรือบางคนเนี่ยก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเลือกใคร ก็เลยเลือกที่จะแบบเลี้ยงไว้ก่อนทั้งสองคนนะคะ ยังไม่ตัดสินใจอะไร คุณจะเลือกคนที่แบบเข้าใจคุณที่สุด แล้วก็รับตัวคุณได้ที่สุด แล้วก็คอยเป็น support คุณมากที่สุดนะคะ อืม Free yourself นะคะ Attraction ว้าว Forgiving and learning นะคะ แล้วได้ไพ่ Passion ได้ไพ่ Forgiving and Learning เข้ามานะคะ นั่นหมายความว่าอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์เนี่ย ค่อนข้างที่จะเจออะไรมาหนักเนาะ เจอหนักจนแบบเราไม่เชื่อในความรักอีกแล้ว แล้วก็มีความลังเลมากนะคะ ที่จะแบบรักใครสักคน เพราะฉะนั้นไพ่นะคะ ได้ไพ่ Forgiving and Learning เข้ามา มันก็เป็นไพ่ของการที่แบบว่าให้อภัยและก็เรียนรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปคาดหวัง แล้วก็ไม่ต้องไปแบบ เขาเรียกว่า ไปโกรธเกลียดใครหรือจำฝังใจใครแล้วค่ะ ปลดปล่อยเขาไปเลยนะคะ ได้ free yourself ปลดปล่อยตัวเองจากอดีต ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่ทำให้เราไม่กล้ามีความรักนะคะ ปลดปล่อยตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองนะคะ เพราะว่าการได้ไพ่ attraction เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นไพ่ของการที่คุณจะเจอใครบางคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดต่อคุณมากๆนะคะ คุณสองคนพร้อมที่จะแบบ มีความรักมีความโรแมนติกให้แก่กัน แล้วยิ่งยิ่งตามด้วยไพ่ passion เข้ามาแล้วเนี่ย ปูบอกได้เลยว่าคุณกำลังจะเจอใครบางคนหนึ่งที่มีไฟปรารถนาในตัวคุณอย่างแรงกล้ามากๆ แต่ว่ามันติดกับตรงที่ว่าการได้ไพ่ห้า ห้าดาบกับสองดาบเข้ามา มันเป็นไพ่ของการที่แบบ คุณยังไม่กล้าเนาะ อืม คุณยังยึดติดอยู่กับอดีตทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ มีความคิดมาก มีความกังวล มีความกลัวในความรักพอสมควร เพราะฉะนั้นปลดปล่อยมันไปเลยค่ะ อดีตก็คืออดีตนะคะ อยู่กับปัจจุบัน เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ support คุณที่สุด เลือกคนที่คุณรู้สึกมี passion ที่สุด แล้วคุณก็จะสมปรารถนาค่ะนะคะ ก็สำหรับปูอะ ปูมองว่าคนโสดชาวราศีกันย์ก็จัดว่าได้ไพ่ที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเจอกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนจิตใจเราทำให้เราไม่กล้าเปิดใจ แต่ถ้าเราเปิดใจแล้วเนี่ย ปูก็เชื่อว่าคุณจะมีประสบการณ์ความรักที่ดีในปีนี้ค่ะนะคะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ได้ King of Swords Three of Cups อือฮึ Hermit The Fool เอา <laughs> ได้ Emperor เข้ามา อ่าฮะ ได้ King Sword ทั้ง King Sword ทั้ง Emperor นี่น่าจะดิวยากอยู่เด้อ แล้วคู่ของเรานะคะ สองดาบ อือฮึ หนึ่งถ้วย สองเหรียญ Tower หกถ้วย อือฮึ เอาละ คนเก่าๆกลับมานะคะ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ในที่นี้นะคะ คู่กรณีทุกรูปแบบเนาะ คนพูดคนคุย คนจีบกันนะคะ คนที่แบบคบหากัน คนที่อยู่ด้วยกัน คนที่แต่งงานกัน ไพ่ของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เขากำลังจะกลับมา คนที่คุณกำลังรอคอย คนที่คุณตัดใจไม่ได้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ คนที่คุณคาดหวังว่าจะเป็นคนคนนี้แหละที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย แล้วคุณอยู่ในช่วงของการตัดใจใช่ไหม อย่างที่ปูบอกว่าพื้นฐานดวงของคุณ ความรู้สึกของคุณ ตัวตนของคุณอยู่ในช่วงของการตัดใจ แต่คุณเชื่อไหมว่าในช่วงของการที่คุณกำลังตัดใจอยู่เนี่ยเขากำลังกลับเข้ามานะคะเขากลับเข้ามาเพื่อขอเริ่มต้นใหม่เขากลับเข้ามาเพื่อที่จะแบบขอมีคุณในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณแบบเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจะมาเป็นสายเปย์ดูแลคุณขอโอกาสกับคุณนะคะเข้ามาดูแลเข้ามาเอาใจเข้ามาพาคุณไปเที่ยวเข้ามาแบบขอให้คุณแบบให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจะพยายามมากๆอะที่ทำให้แบบคุณใจอ่อนแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะซึ่งสำหรับตัวคุณถามว่าคุณรู้สึกยังไงปูก็มองว่าคุณเองก็เรียกว่าที่ผ่านมามันก็หนักเนาะมันก็เจ็บแสบเหมือนกันแหละคุณก็เลยยังเลือกที่จะแบบขอนิ่งก่อนขอดูก่อนแต่ปูเชื่อเชื่อปูได้เลยเขาจะไม่ปล่อยให้คุณนิ่งนะคะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้แบบ ให้ได้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะได้ทั้ง The Tower เข้ามาแล้วยังได้ Ace of Vessels เข้ามาเนี่ย ก็ไปคือหนึ่งถ้วยแหละ Ace of Cups นะคะ ได้ทั้ง The Tower กับ Ace of Cups เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของการที่แบบว่า เป็นไพ่ของการที่ ตกหลุมรักอย่างแรงกล้าแล้วมีความปรารถนามีความใจร้อนมีความใจเร็วที่อยากจะได้คุณเร็วๆอะค่ะนะคะ นึกออกไหมด้วยความที่นิสัยของคนแบบทั้ง King of Swords แล้วก็ The Emperor อ่ะเขาจะมีความแบบต่อให้ภายนอกเขาดูนิ่งยังไงดูเป็นผู้ใหญ่ยังไงนะแต่ว่าในใจนี่เขาแบบเอาแต่ใจตัวเองมากๆนะคะเขาก็ยังเลือกที่จะแบบว่าเฮ้ยอยากได้คุณใจร้อนอยากที่จะแบบเอาคุณให้ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทุ่มเทการสายเปย์หรือการเข้าเช้าถึงเย็นถึงเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้คุณใจอ่อนขอให้คุณแบบกลับมาพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่มันห่างกันไปเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่นะอืมเขายังคิดถึงเราอยู่เขาก็ยังมีเราวิ่งอยู่ในหัวอยู่จนท้ายที่สุดเขาไปรู้ตัวตัวเองนะคะเราก็มีความรักมีความคิดถึงเราเนี่ยเขาก็เลยจะกลับเข้ามาแล้วก็มีการกลับเข้ามามีการพูดคุยมีการปรับความเข้าใจกันมีการที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะในอย่างที่เขาต้องการแต่ว่าดูจากตัวตนของคุณแล้วเนี่ยปูมองว่าคุณเองก็ไม่ปล่อยให้มันเร็วขนาดนั้นหรอกคุณค่อยๆดูไปก่อนแล้วกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ เขาก็ค่อนข้างที่จะทำเราแบบ แสบมากนะอืมนะคะ ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาเดือนไหนปูว่าเดือนกุมภาเขาก็กลับมาแล้วนะคะอืมแต่ว่าการกลับมาของเขาเนี่ย มันมันมันกลับมาในลักษณะของการที่ดูดีเกินไปคุณก็เลยอาจจะต้องมีการที่จะแบบเฮ้ยชะลอก่อนแล้วก็ค่อยๆดูกันไปก่อนอาจจะต้องมีการเบรกความสัมพันธ์ตรงนี้ไปก่อนนะคะ Make the effort ขอดูความพยายามหน่อยนะ Flirt Deception นะคะแล้วก็ไพ่ Love Yourself First อือฮึ Make the effort เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีความพยายาม เพราะฉะนั้นคุณก็ขอดูความพยายามของเขาหน่อยละกัน เพราะว่าถ้าดูจากตัวตนของเขาเนี่ย ปูก็มองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีทิฐิมีอีโก้นะคะ แล้วก็ทำอะไรที่แบบว่าถ้าเขาทุ่มเทอะไรแล้ว แล้วเขาไม่ได้ดังใจเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะถอดใจได้ง่ายๆ แล้วเขาก็จะแบบหยิ่งในศักดิ์ศรี เขาอาจจะไม่ได้สานต่อนะคะเพราะฉะนั้นได้ไพ่ make the effort มานะคะสำหรับชาวสองเนาะหรือคนที่กำลังจะเข้ามาดีลกับคนราศีกันเนี่ยจะต้องใช้ความพยายามทำให้เห็นหน่อยนะคะ ว่าคุณจริงใจกับเขาคุณอยากที่จะมีเขาในชีวิตจริงๆ แต่การได้ไพ่ deception เข้ามาเนี่ยก็อย่างที่ปูบอกเหมือนกันนะคะว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่แบบพิสูจน์สักหน่อยเนาะว่าเขาแบบ ต้องการอะไรจากเรากันแน่แล้วเขาแบบ คาดหวังหรือเขามีความจริงใจแค่ไหนนะคะ เพราะว่า ในลักษณะของการ deception และไพ่แบบที่มันออกมาเนี่ยเป็นในลักษณะของการที่เขายังเอาแต่ใจตัวเองอยู่อะค่ะนะคะ อืม ได้ไพ่ Love Yourself First นะคะ เป็นการดีมากๆกับการที่คุณจะกลับมารักตัวเองก่อนเนาะ รักตัวเองให้มากๆก่อน แล้วค่อยแบบ อย่าพึ่ง คือความรู้สึกอะมันรักเขาแหละ แล้วมันก็ยังลืมเขาไม่ได้ ยังตัดเขาไม่ได้ ยังมีเขาอยู่ในห้วงคำนึง เพราะฉะนั้นพอเขากลับมาปุ๊บทำอะไรได้ด้วยคุณก็รีบกระโจนเข้าไปหาเขา แล้วก็ลืม ลืมรักตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้พอมันได้ไพ่ใบนี้มา มันก็จะเป็นการเตือนสตินะคะ ว่าแบบอยากให้คุณรักตัวเองก่อน แล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆดูเขาไปก่อนนะคะได้ไพ่เฟิร์ดเข้ามา แน่นอนว่าปีนี้ทั้งปีจะเป็นช่วงของการที่คุณถูกจีบถูกเอาแต่ใจ แล้วก็ ถูก <laughs> ถูกจีบถูกเอาใจ เออ มันก็ทำให้มีความสุข มีความสวีท มีความแบบหวานอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการเสน่ห์แรงมากๆ เพราะว่ามีคนที่อยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าเขาไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็นคนคุ้นเคย เป็นเพื่อนเก่า หรือเป็นอะไรที่มันคุ้นหน้าคุ้นตากัน หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นคนที่แบบว่า เออ อายุอ่อนกว่ามากๆ หรือแตกต่างทางด้านอายุมากๆอะค่ะนะคะ มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึก เอ๊ะ ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะไปต่อกันรอดไหม หรือว่ายังไง มันจะมีความลังเลในความสัมพันธ์ แต่ปูเชื่อว่า ชาวราศีกันย์เป็น เป็นคนที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความรู้ มีสตินะคะ แล้วก็มีการตกผลึกชีวิตมากมาย มีประสบการณ์เยอะเนี่ย ความประสบการณ์ของคุณเนี่ยจะทำให้คุณได้รู้ว่าการที่คุณจะคบกับใครสักคนหนึ่งหรือเปิดใจให้ใครสักคนมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะไม่ได้กระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ทันที คุณอาจจะสนุกในช่วงแรกๆ มีการเฟิร์ดกินข้าวดูหนังไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ด้วยกัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มดึงสติแล้วคุณก็จะมาชั่งน้ำหนักเองอะค่ะว่ามันควรที่จะไปในทิศทางไหนนะคะอืมถ้าอะไรไม่ใช่คุณพร้อมตัดอยู่แล้ว อื นะคะ ถ้าอะไรไม่ถ้าเขาตรงใจเขาใช่เราสัมผัสได้ถึงความจริงใจ คุณก็พร้อมที่จะไปต่อ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกันย์ปูไม่ห่วงเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนหรือต้องย้ำเป็นพิเศษ ก็ขอแค่แบบ ยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองก็พอค่ะ <laughs> นะคะ เพราะว่าชาวราศีกันย์ฉลาดอยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่อยากที่จะไปแบบเตือนอะไรเขามากนะคะ ก็ สำหรับชาวราศีกันย์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ